สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยครับผม กับสมชัยเลสซิ่งครับ ทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ครับผม วันนี้จะมา รีวิวการประกอบเครื่อง เวฟ 125i ปลาวาฬครับผม เป็นเครื่องสตาร์ท มือครับ ล้างเครื่องมือเรียบร้อยครับล้างเฉพาะท่อนล่างครับท่อนบนยังไม่ได้ล้างครับ ท่อนบนก็ เตรียมไว้เรียบร้อยครับแต่ยังไม่ได้ล้างเอาไปทีละขั้นตอนครับเพราะมันใช้เวลาในการ ถ่าย ในการทำเยอะครับนานครับ นี่ครับชุดเกียร์ คือ ตัวนี้เป็นแข้งฝั่ง ขวาครับผม ที่ไม่มีหมายเลขเครื่อง ผมไม่ถอดดาวเกียร์ครับ รุ่นนี้ไม่ถอดดาวเกียร์ แล้วก็ตัวล็อกดาวเกียร์ไม่ถอดครับ ตัวนี้คือกระปุกเกียร์ครับ นี่คือกระปุกเกียร์คราวนี้ก็จะประกอบ ชุดเกียร์ก่อนครับ ก่อนรับชมก็ ขอกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม เชิญติดตามรับชมได้ครับผม ก่อนอื่นก็จะประกอบ ชุดเกียร์ก่อนครับ นี่ครับ เวลาถอดชุดเกียร์เราก็ต้อง ก่อนจะถอดเราก็ต้องดูก่อนนะครับว่ามันอยู่ยังไง ถ้าคนที่ไม่เคยทำครับหรือว่าไม่มีความรู้ยังไม่พอครับ ถ้ารู้ ความรู้พอแล้วก็ถึงมันจะหลุดออกมาก็จะประกอบได้ครับแต่ถ้าคนที่ยังไม่เคยทำเนี่ย ยังไม่มีความรู้พอนะครับถ้ามันหลุดแตกออกจากกันมาลำบากนะครับใช้เวลาในการหากว่าจะหาเจอจะทำได้บางทีทำไม่ได้ด้วยซ้ำครับ ผมก็ก่อนจะทำผมก็ดูก่อนครับเช็คก่อน เช็คดูว่ามันอยู่ยังไงก่อนแล้วค่อยค่อยถอดครับ นะครับ มันจะอยู่อย่างนี้ครับตัวนี้เป็นเฟืองตามครับตัวนี้จะเป็นเฟืองขับครับ ขยับขอ ตัวขยับครับแล้วก็จะมี ก้ามปูเกียร์ครับ ตัว ก้ามปูมันจะมีสั้นมียาวครับ มีกว้างมีแคบ ตัวนี้ตัวยาวครับตัวยาวจะอยู่ที่เฟือง จะอยู่กับเฟืองตามครับ ตัวยาวครับจะอยู่กับเฟืองตามแต่ถ้าตัวสั้นจะอยู่ที่เฟืองขับครับ เดือยล็อกนะครับมันจะหันเข้าใส่กระปุกเกียร์ครับเวลาเราใส่เข้าไป ตัวสั้นครับตัวสั้นจะอยู่ เฟืองขับครับ นะครับจะเข้าแล้วก็นี่เป็น สลักครับ สลักยึด สลักยึด กำปูเกียร์ครับนี่ครับมันอยู่เกียร์ว่างครับตอนถอดก็อยู่เกียร์ว่างครับ กระปุกเกียร์จะอยู่ที่เกียร์ว่างตอนใส่ก็ว่างแล้วครับนี่เกียร์ว่างคือเวลาเรา เพลาเฟืองตามหมุนเนี่ยเฟืองขับหมุนเนี่ยเฟืองตามจะไม่หมุนตามครับ มันจะอยู่ว่างครับ เสร็จในการใส่เกียร์ครับ ตอนนี้ก็ใส่ข้อเวียงครับ ปกติ ที่ศูนย์บริการใหญ่ๆครับหรือว่าช่างที่เครื่องมือครบๆเขาจะมี ตัวดูดข้อเหวี่ยงครับ เป็นเครื่องมือพิเศษครับแต่ผมไม่มีครับผมค่อยๆเคาะเอาครับอย่าเคาะแรงครับ ถ้าเคาะแรงเดี๋ยวมันเบี้ยวครับเดี๋ยวข้อเหวี่ยงบิด ค่อยๆเคาะครับ เดี๋ยวก็ลงครับ เวฟ125ปลาวาฬนี่มันจะเป็นรถที่ค่อนข้างจะใหม่อยู่นะครับ มัน ก็เลยดูจะฟิตไปหน่อยครับ รู้สึกว่าจะฟิต ลงแล้วครับ คันนี้สาเหตุที่ ได้ผ่าเครื่องหรือผ่าเครื่องครับเพราะว่า ข้อเหวี่ยงมันพังครับข้อเหวี่ยงตายครับข้อเหวี่ยงติด ไม่ใช่ข้อเหวี่ยงครับพูดผิด เป็นก้านสูบครับก้านสูบที่อยู่ข้อเหวี่ยง นี่ครับก้านสูบตัวนี้ครับ
เกี่ยวอยู่
เนี่ยก้านสูบตัวนี้มันตายครับ
เลาะอันน้ำแข็ง
ก็เลยจำต้องผ่าเครื่องครับ เป็นรถลูกค้าครับลูกค้าเขาบอกว่าเพิ่งผ่าเครื่องมายังไม่ถึง10 วันเลยประมาณ10 วันครับก้านสูบติดแล้วเขาบอก เขาก็เปลี่ยนให้เราครับเขาก็เปลี่ยนก้านสูบให้เรียบร้อยแต่ว่ามันก็ยังพังครับ ก็เลยบอก เดี๋ยวผมมาทำกับผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวคงไม่ติดหรอกคงอย่างน้อยก็น่าจะ น่าจะได้ประมาณสัก ถ้าเราดูแลเครื่อง น้ำมันเครื่องดีนะครับ ปีหนึ่งต้องมีปีหนึ่งเนี่ยต้องมีครับ ถ้า น้อยต่ำกว่าปีนึงก็คงไม่ใช่แล้วครับ อันนี้เป็นแกนเกียร์ครับ แกนสตาร์ทครับพูดผิด แกนสตาร์ท นี่ครับขั้นแข้งกลาง ก็มีประมาณนี้ครับมีแค่นี้ครับ แข้งกลางเกียร์เป็นแข้งกลางของเวฟ125ครับหรือว่ารุ่นไหนครับก็จะมีประมาณนี้ครับสี่จังหวะจะไม่เยอะไปกว่านี้ครับ ตอนนี้ก็จะถึงขั้นตอนจะประกบแล้วครับ แต่ว่าขอทากาวนะครับ กันรั่วซึมครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้นี่ มันจะไม่มีแข้งกลางครับมันจะไม่มีเกณฑ์กลางแข้งครับมันจะมีแต่ทากาวครับผม ก็เลยต้องทากาวกันรั่วซึม ก็ไม่ต้องทาเยอะมากมายครับ เพราะว่าแข้งเขาทำมาดีอยู่แล้ว ถ้าไม่โดนเป็นรอยหรือว่า โดนค้อนโดนอะไรที่มันเป็นรอยจริงๆมันจะไม่รั่วครับ ผมเคยประกอบแบบไม่เคยทำไม่ใส่กาวครับ ไม่ทากาวครับก็ไม่รั่วครับ ขอให้แข้งมันเรามองเรารู้ว่าแข้งมันไม่มีรอย มันเรียบดีครับ ก็เหลือครับประกอบอันนี้ก่อนนะครับตอนนี้คราวนี้เราก็ใส่ตัวนี้ครับ จะใส่ที่หลังก็ได้ครับตัวนี้ ตัวเขาเรียก เป็นตัวบอกเกียร์ครับ มันจะไปอยู่เกียร์ไหนเกียร์ไหนตัวนี้จะเป็นตัวเลื่อนไปใส่ครับ ไปใส่สวิตช์เกียร์ครับสวิตช์เกียร์ข้างล่างตัวล่างครับ จะใส่ทีหลังก็ได้ครับแต่ว่าเราต้องถอด ตัวนี้ครับ แต่ว่าถ้าเราใส่ไปก่อนเราก็ไม่ต้องถอดครับเราก็ขันน็อตได้เลย ครับถึงขั้นตอนการ ประกบแข็งครับ ของใหม่ครับ รถไม่ใช่รถเก่าครับรถใหม่ จะค่อนข้างจะแน่นไปทุกจุดครับ เวลาเราเคาะเราก็ ส่วนมากถ้าเป็น ช่างศูนย์หรือว่าร้านใหญ่ๆเขาจะมี ค้อนยางครับผมแต่ผมไม่มีครับผมก็ต้องค่อยๆทำครับ ไม่ได้ซื้อมาไว้นานๆได้ผ่าเครื่องทีครับ มันก็อยู่ที่ความระวังของเราครับ ความเข้าใจแล้วก็ความระวัง อย่าให้พยายามอย่าให้ เครื่องมันมีปัญหาหรือว่ามันเสียหายครับเพราะมันก็จะลำบากเราครับ ลำบากช่างเองแหละ เพราะว่าช่างเป็นคนทำ ลูกค้าก็ไม่รู้หรอก เขาก็รอขี่อย่างเดียวแหละครับ เวลาใส่เข้าไปแล้วก็ สุบสวมเข้าไปแล้วนะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ จะเหลืออยู่ประมาณ จะโผล่ขึ้นมาอยู่เกลียวจะโผล่อยู่ขึ้นมาประมาณเส้นหนึ่งครับเส้นกว่าๆเส้นนิดๆหรือ10 มิลครับ12 13 มิล ถ้ามันเกินนั้นหรือว่าน้อยกว่านั้นก็ไม่ใช่ครับ เราต้องสับหาสับใส่จนมันถูกครับ ว่าตรงไหนมัน น็อตตัวไหนอยู่ตรงไหนประมาณไหนครับ บางรุ่นบางยี่ห้อมันก็ อาจจะทำมาเท่ากันทุกตัวครับแต่บางรุ่นบางยี่ห้อก็ทำไม่เหมือนกันครับ มันอยู่ที่การสังเกตของเราเองครับของช่างเอง เพราะว่ารถแต่ละรุ่นและยี่ห้อมันทำมาไม่เหมือนกันหรอกครับ การทำงานเหมือนกันครับแต่ว่ารูปแบบ ไม่เหมือนครับ การทำงานเหมือนกันเป๊ะครับ แต่ว่ารูปแบบ ไม่เหมือนครับ รูปแบบรูปทรงของเครื่องยนต์ แล้วก็ประกอบ เป็นแค่ ตอน คลิปนี้จะเป็นคลิปประกอบท่อนล่างครับ เดี๋ยวท่อนบนก็จะมีอีกทีครับ ตอนสตาร์ทก็จะมีอีกทีครับ ทีละขั้นตอนครับเพราะว่าแค่ท่อนล่างเนี้ยมันก็ใช้เวลานานนะครับ อย่างน้อยก็20-30 นาทีครับ คนดูก็ดูไปหาวไปครับ ครบครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็พลิกครับ พลิกมาประกอบฝั่ง คลัตช์ครับทีนี้ แล้วก็ใส่ แกนเกียร์ก่อนครับแกนเตะเกียร์ครับ นี่ครับแกนเตะเกียร์ใส่เข้าไปเรียบร้อย มันก็อยู่ที่การจดจำของเราครับ ความจำของเราว่าเราจะจำดีแค่ไหน ในการประกอบคืนครับ นะครับ ผมก็บางทีก็บอกก็พูดช่างก็พูดไม่ถูกผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันชื่ออะไรแต่ผมก็จำได้ว่ามันอยู่ยังไงครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อก แกนเกียร์ครับ ถ้ามันล็อกอย่างนี้ มันก็จะไม่ตามครับแต่ถ้าเรากดสตาร์ทปั๊บมันจะหมุนตามเลยครับไหมนี่ตัวนี้ ถ้ามันอยู่ท่าอย่างนี้ครับมันจะหมุนฟรีครับพอเรากดสตาร์ทปั๊บ มันก็จะหมุนตามนะครับไหมครับเนี่ย มันก็อยู่ที่ความเข้าใจแล้วก็ทำบ่อยครับ ต้องคนที่อยากเป็นก็ต้องทำบ่อยๆช่างสังเกตหน่อยครับ ถ้าคนที่ไม่ช่างสังเกต ใจไม่รักจริงก็ทำไม่ได้ครับนะ นี่สปริงคันสตาร์ทครับ รุ่นนี้จะอยู่ฝั่งข้างนอกครับ ถ้าเป็นเวฟ 110i สปริงคันสตาร์ทเนี่ยแกนสตาร์ทเนี่ยจะอยู่ข้างในครับต้องได้ผ่าเครื่องครับแค่ว่าสปริงสตาร์ทขาดเนี่ยต้องได้ผ่าเครื่องครับใช้งบประมาณครับ ก็ช่างเขาก็ทำลำบากครับ เพราะมันเยอะ มันถอดเยอะหรือเยอะหรือถึงผ่าเครื่องแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็เหลือขั้นตอนใส่คลัตช์ครับ อุ้ย ตัวนี้ไปไหนละ กระเด็นไปไหนแล้ว ตัวนี้เป็นตัว แกนน้ำมันเครื่องครับผมเป็นตัว น้ำมันเครื่องจะฉีดมารูนี้ครับจะฉีดขึ้นมารูนี้ วิ่งมานี่แล้วก็วิ่งมานี่ครับ แกนตัวนี้ถ้าไม่มีก็ ใช้ได้ครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีต้องมีครับแต่ว่ามันเล็กครับนิดเดียวเอง กระเด็นไปไหนไม่รู้ ตอนล้างก็เห็นอยู่นะแต่ว่าตอนจะประกอบทำไมไม่เห็น จะเป็นมิเนียมเล็กๆครับ นิดเดียวเอง ตัวนี้จะเป็นนี่ครับ ขั้นตอนชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆครับ เราต้องรู้ครับต้องรู้ให้จริง ถ้าเรารู้ไม่จริงมันก็รถก็ลูกค้าก็จะมีปัญหาครับ อาจจะขี่ออกจากร้านได้แต่ว่าขี่แล้วไม่ทนครับเนี่ย ตัวนี้เป็นเดือยล็อกครับเดือยล็อกไอ้ เฟืองขับปั๊มน้ำมันเครื่องครับ นี่ครับมันจะมีเดือยล็อกของมัน คนที่จะเป็นช่างจริงๆก็ ต้องมีความใจรักก่อนนะครับ ทำได้ครับ พูดถึงว่าเรื่องทำทำได้แต่ว่าจะทำได้ดีแค่ไหนนี่อีกเรื่องหนึ่งครับ ต้องเข้าใจกับระบบเครื่องยนต์จริงครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอน การประกอบคลัตช์ครับ การใส่คลัตช์ แรงเหวี่ยงกับคลัตช์ก้อนเนี่ยครับมันต้องใส่เข้าไปพร้อมกันครับจะใส่ทีละอย่างไม่ได้ครับ ต้องประกบกันครับแล้วก็ลงให้มันลงพร้อมกันครับ นี่แค่ใส่ก็ผิดแล้วครับเห็นไหม ผมเป็นคนถอดผมยังผิดเลยเนี่ย นี่ครับต้องอยู่อย่างนี้ครับ คลัตช์แรงเหวี่ยงต้องอยู่ข้างหน้าครับ คลัตช์ก้อนจะอยู่ข้างหลังครับ คลัตช์แรงเหวี่ยงหรือว่า JD คลัตช์ครับเรียกได้สองอย่าง ค่อนข้างจะ ทำยากนิดนึงครับขั้นตอนนี้ แต่บทมันจะเข้ามันก็จะเข้ากันกับเลยครับ บทมันจะยากก็ยากครับ นะครับได้แล้ว บทมันจะเข้ามันก็เข้าครับ ถ้ามันถูกจังหวะมันบทมันไม่ถูกจังหวะโอ้ก็ลำบากนะครับ ตัวนี้เป็นก้อนคัดครับก้อนคัดแรงเหวี่ยงครับ แล้วก็จะมี ตัวล็อกครับ ตัวล็อกกัน น็อตคลายครับ แล้วมันก็จะมีสปริงครับ สปริงตัวนี้ อันนี้สปริงอยู่นี่ครับพูดผิดตัวนี้จะเป็นแหวนครับ แหวนสปริงครับ มันจะไม่เหมือนกันครับมันจะไม่แบนนะครับมันจะเป็นโก่งๆแล้วเอาฝั่งที่โก่งลงครับ นี่ครับ ถ้าเรารู้จริงมันก็จะทำไม่ยากเท่าไหร่ครับจะพอเข้าใจอยู่ แต่ถ้าเราใครที่รู้ไม่จริงก็โอ้ลำบากเหมือนกันครับ อาจจะใส่ได้ทำได้ครับแต่ไม่ดีอ่ะพูดง่ายๆ ทำได้แต่ไม่ดีอ่ะ ได้ไม่ถึง 70-80% อย่างเงี้ย เราต้องทำให้ดีที่สุดครับต้องแบบ ทำให้สุดฝีมือแล้วก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ต้องรู้จริงด้วยครับถ้าเรารู้ไม่จริงคนที่ลำบากคือลูกค้าครับ เพราะว่าลูกค้าเขาทำไม่เป็นเขามาอาศัยเรา เขามาอาศัยเราให้เราทำให้ เสียเงินจ้างเราทำ เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับ เราต้องรู้จริงด้วยครับ อันนี้ก็ถึงขั้นตอนการยิงครับ ใช้บล็อกลมครับถ้าไม่มีบล็อกลมก็ใช้น็อตขันได้ครับตัวนี้ แต่ว่าผมมีบล็อกลมครับ แล้วก็มี บล็อกพิเศษครับ เป็นเครื่องมือพิเศษครับตัวนี้เป็นตัวพิเศษ แล้วเราก็ต้องล็อกครับกันน็อตคลายครับมันจะมีเดือยล็อกอยู่ แหวนล็อกมันเราต้องล็อกครับอย่างน้อยก็ล็อกตัวหนึ่งครับ นะครับเสร็จเรียบร้อยครับ แล้ว นี่ครับ ขันพอตึงครับ ครับ ลูกปืนครับลูกปืนกดคัดครับ ชุดนี้จะเป็น ตัวกดคัดเหมือนกันครับ มันจะต่ออยู่กับ แกนเกียร์ครับ นี่ครับมันต้องรู้จริงอะครับ ถ้ารู้ไม่จริงมันก็ ประกอบไม่ถูกครับ นี่ครับขั้นตอนการประกอบท่อนล่างครับ เรียบร้อยพายก็เหลือใส่ ประเก็น แล้วก็ ฝาครอบครับ ใส่ประเก็นครับ ยังไม่ใช่ใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นประเก็น125เก่าครับ ไม่ได้ครับไม่เข้า ไม่เหมือนกันครับ แต่ว่าประเก็นตัวนี้ ประเก็นที่มา มันขาดครับ ตอนถอดรีบไปหน่อยก็เลยดึงขาด ก็เลยต้องใส่ตัวที่ขาดนี่นะครับแต่ว่าเราก็มีวิธีอยู่ครับ วิธีทำให้มันไม่รั่วครับ มันจำเป็นครับ เราไม่มีของใหม่สำรอง แล้วก็ทากาวครับ 125เก่ากับ125ปลาวาฬนี่ครับจะไม่เหมือนกันครับ จะต่างกันอยู่นิดเดียว ขั้นอะไรทุกอย่างเหมือนแทบจะเหมือนกันหมดทุกตัวครับ แต่ว่ามาต่างกันที่ฝาคลัตช์ครับมีเว้า ไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหม นิดเดียวครับเนี่ยตรงนี้นิดเดียวเอง ทำมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ สงสัยทำมาเพื่อที่จะขายอะไรให้มันได้ ของใครของมันมั้งไม่ต้องใช้ด้วยกันได้อะไรประมาณนั้น น่าจะประมาณนั้นครับ ใส่ฝาครอบครับ
หลังคือว่าไงเนาะกลางนี่มันเปลี่ยนหุ่น
ครับแล้วก็ใส่ น็อต2ตัวไว้ก่อนครับกันเพื่อที่จะ ประหยัดเวลาครับเพราะว่าตอนนี้เวลาก็ เลยไปเยอะครับ มันเยอะเกินไปครับ คราวนี้ก็มาใส่ ฝั่ง จานไฟครับ แล้วก็ใส่โซ่ราวลิ้นเข้าไปครับ ใส่โซ่ราวลิ้นเข้าไป แล้วก็ใส่ แม่เหล็กครับล้อแม่เหล็กครับ ตัวนี้เป็นเฟืองสตาร์ทครับ ไดสตาร์ทเฟืองสตาร์ท
วันนี้ก็จอดอยู่นี่ก็พอซื้อก็พอซื้อจังได๋
เราใส่ ล้อแม่เหล็กครับผม
ขายออกไปก็ซื้อไว้
คราวนี้เราก็ใส่ประเก็นครับ
งัวตัวหลายตัวแก่
ยิงน็อตตัวนี้แล้วก็ใส่ประเก็นแล้วก็ฝาใส่ประเก็นกันไฟครับ ก็เป็น
ได้เนาะ
การจบสิ้นครับผมการประกอบท่อนล่าง เวฟ 125i ปาวานสตาร์ทมือครับผม ขอขอบคุณ สำหรับคนที่ติดตาม นะกด ติดตามดู ให้กำลังใจคนทำครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ